ดใช่ไหม เออมันจะหายใจฟุดฟัดฟุดฟัดจะเห็นชัดแต่ถ้าเราดีๆใจดีๆใจสบายมันแผ่วเบา การ สูดลมหายใจเราก็จะแผ่วลง ลมเราก็จะละเอียดขึ้น อยากมีสุขภาพดีทางการแพทย์ท่านบอกว่าให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนออกทางปาก อยู่เรื่อยๆออกซิเจนก็จะได้เข้าร่างกายได้ได้เยอะ ได้เยอะแล้วสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง ส่วนในเรื่องของธรรมะ เราได้สละแล้ว ซึ่งจาคะ สละแล้วซึ่งความตนีได้จาคะได้สละซึ่งความตนีปัจจัยที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ เห็นโยมทำบุญแล้วพระสงฆ์ก็ดีใจ ว่าเราไม่หวงแหนทรัพย์ที่เรามี เพื่อ คนอื่นเพื่อพระศาสนา เพื่อตัวเอง ท่านบอกว่าคนเรา ให้ทานชื่อว่าให้กำลัง รักษาศีล ชื่อว่ามีปัญญา มีความสวย มี สวรรค์เป็นที่ไปมีมนุษย์เป็นที่เกิด ส่วนภาวนาก็คือมีปัญญา โยมสังเกตนะโยมอยู่ตลาดโยมอยู่ไหนเห็นคน เกิดมาเป็นคน ทำไมเขาได้เกิดมาเป็นคนแล้วเขาทำไม ไม่มีปัจจัยไม่มีปัญญา เพราะเขามีศีลที่บริสุทธิ์จึงได้เกิดมาเป็นคน แต่เขาไม่เคยให้ทานอย่างเรา ไม่เคยภาวนาอย่างเรา เขาก็เลยได้แค่เป็นคนคือรักษาศีล ถ้าใครให้ครบทั้งทานรักษาศีลและมีภาวนาก็เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่โยมทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ขอให้ ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้มีพุทธธรรมไว้เป็นทุนให้มีบุญดัง ขอให้มีพุทธธรรมไว้เป็นทุน ให้มีบุญ อย่างเศรษฐี อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ให้ มี ผิวพรรณผ่องใสวรรณะ ให้ชนะ อุปสรรคทุกอย่าง ให้เกิดเป็นมนุษย์อีก หนึ่งครั้ง หรือเจ็ด ครั้งก่อนที่จะได้บรรลุ อริยะเป็นพระอริยะขอให้ ทุกท่านโชคดีปลอดภัย ร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง ทุกทิพาราตรีการเทิน
สาธุ สา
ยอด
ธุ สาธ
หนูหนูพลอยเอายอดไปรวมกับจุ๊มเหน่ง
ุ
เอายอดไปยัง
ต่อจากนี้นะครับก็จะได้ประกาศยอดกฐินแต่ละกองครับ
เอายอดไปรวม เอายอดไปส่งยอดยัง ไปส่งยอดกัน
เดี๋ยวก่อนครับอาจจะได้แจ้งทีละยอดนะท่านเนาะโดยวันนี้